มาเด้ออายะ มาเด้ออายะ อายะกินข้าวเด้ออายะ เอาตกพักกันออก พักกันออก
อืมกินน้ำอยู่บ่
บ่
อ่ะ
อ่ะ จะไม่ติดบ่
อ๋อ นั่นแหละ
โอเค
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินต้มปลานำกันต้มปลานิ่น
อ้าวขามาจะใส่มา
มื้อนี้ ว้าย <laughs> ว้ายลง <laughs>
ฟังดูเพื่อน
โอ้ยขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันพี่น้องทั้งนั้น ใดทั้งปากซ่องเพิ่นเว้ากะลงไปเว้า
มาบอกขาจ่อยๆ
<laughs> เออ
ต้องใช้เป็นคนขาเนาะพี่น้อง
<laughs> อา เอฟ ซี มากินข้าวนำกันเด้อต้มปลานิลพ่อแม่พี่น้องมามามา
ตบปลานิ่นใส่บักบวบได้เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ โอ้ย
<laughs> ลงเว้าก็เป็นเลยเนาะ
ช่องใช้ช่องใช้เป็นคนขาตัว
เออ <laughs> ขาแล้วเขา
นี่ ขาตาโอยแท้ๆนี่
อืม
ขนาดบอกว่าเป็นได้ขนาดนะ
<laughs>
ทางที่บอก
โอ้เบิ่งปลานี่ต้มปลานิลพ่อแม่พี่น้อง อืม
จะบอกเขาดงยังเขาได้นบ
อ่ะอืม
<laughs> ขอโทษพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้อง ไปกินข้าวก็ตบปลานิ่นใส่บักบวบอ่อน
อืม
แซ่บแซ่บ ดื่มพี่น้องขอโทษชดไปละคำหนึ่งสองคำละ <laughs> อยากเขา <laughs> มามามาพี่น้อง กินข้าวน้ำกัน ต้มปลานิ่นเนี่ยกับปลานิ่นตู้เย็นนี่แหละมันเป็นปลานิ่นชดดอก
<laughs>
เอาเจียบไปเถอะ เจ๊เจ๊ เจียมาตรการ จำบักพริกเผ็ด พริกกับพริกในสวน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆ อืม
ต้มมักบวบหน่อย ขนมมักต้มใส่ปลา ต้ม
อืมตกสุดหอนๆมีแหงพ่อแม่พี่น้อง
ระวังเด้อบักบวบเด้อ
อืม
ยังหอนเด้อ ว้ายอย่าบักบวบดอกปาก
อืม เอาหน่อยไหมมันเย็นหน่อย
บวบเนี่ยบริเวณง่ายได้เราเอามาห่ม เอามานี่เป็นยังไง ออกจากน้ำหอนเนี่ย มันเย็นเนี่ย ออกจากน้ำ
อืม
ฮ้อนแจ่วก็ตำเองจีจวดจวดแล้วก็ตำเนี่ย
มันจอม
อ๋อตำกระแสบเลยแจ่ว
อืมอืมแซ่บคนละอย่างเลย
แซ่บไปได้คนละอย่าง
แจ่วกะปิก็แซ่บไปแบบแบบหนึ่ง
มันบ่แนวกินกับต้มปลานั่น
แจ่วหมกพริกเผาก็แซ่บไปแบบหนึ่งเนาะหอม
พริกเผากับต้มปลานะมึง
มันกลางได้เหรอย่านในกลาง
จำแจ่วจีบักพริกอยู่ในสวนนี่ล่ะกินเป็นในขนมหวานจ้วยโดด
อืม
กรีนนาพี่น้องเจ้าป้องตอนอยู่เมืองดาวก็เฮ็ดนั่นต้มใส่บักคูนต้มปลาขอนใส่บักคูน
อืมต้มแห้งพ่อแม่พี่น้องจับอย่างนี้ไหมหรือพี่ไปใช้ข้าง
เคยต้มมาจ้ะ
บ่
ถ้ามาหูนไหน
อืม
เอามาหูนหนออ่อน
เอาบ่ตาม
ปรุงไปมะฮูนอ่อนทั้งเหยาะทั้งใบมาอ่อนมาน่ะ
อืม
มาต้มใส่ปลาตายบ่มีสมมาบ่คือใบบักฮูนน่ะมาต้มดอกอันหมากฮูนอ่อนสมแซ่บได้เหรอ
ส้มบ้านค่อยมันบุดส้มใบลมมง
มีแต่ไม่อยากกินเนี่ยน่ะ
แต่กินบนเท่านี้บ่
อืม
อืมไปไปฆ่าคน
บ่
ลงไปคืนลง
แม่นเก็ตมัน
โอ้ยระวังนะเฮ้ยตวัดระวังกินปลาเนี่ย
เก็ตมันคอกโดดเลยท่านกินปลาคอกโดด
ตุจอยมาทำงานบ้างนะไปกินน้ำเรา
นั่นน่ะว่าให้เราเห็นยังไง
เนาะ เนาะเราปลาน่ะกลางเรากินได้เสยเฮาเราบ่กล้ากินแก้วเราแก้วปลาปลาแคปปี
พุทธเอาเพิ่นต่างเนาะ
โอ้กินน้ำบ่ได้ดอกตัวเอ้ยวะ <laughs> จักตายจักยังเราก็จักไปอยู่ไสกินเงินเท่าแล้วเราเป็นคนไทยนะ
อ่ะ
อืม
ไทยอีสานบ่
เป็นคนไทยเพิ่นรับไปเอาเมียอยู่ลาว
ลูกเราคือเว้าลาวซะ
มันก็เว้าลาวเหรอ เราว่าสุพังแต่ข้าสมัยนั้นปรับเมียอยู่ลาว บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปมา
มาบ่ได้แล้ว เรื่องมาเขาเจ้าก็บ่อยากมา คืออัน พี่น้อง ส่วนหนึ่งนั่นน่ะเขาเจ้าก็บ่มา
อืมตัวแซ่บเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
มาอยู่ไทยมันบ่มีบ่เฮ็ดกินบ่มีนามีไร่ ลำบาก พากันกลับ
เราบ่ได้กลับ
ต้องกลับเมือลาวนะ
บนเมืองบนเข้าไปบ่ ต้องเมือง เราย้ายบ่
อยากใช้เฮือนระวังบางใหญ่ค่ะ คือเหี้ยเนี่ย
เออตัว
สองชั้น
กินข้างที่เดือกลางเลย
เอาแหนกินมัน
นะ
อุ๊ย
เอ้าอย่ามันโดดแม่เลย
ขอโทษพี่น้อง โดดลงหลุมนะ ต้มมาบวบใส่ปลาเนี่ยมันแซ่บเลย ปลาดุกปลาคอ
อยู่บ้านบ่เคยตก
บ่เคยก็ลองกินเบิ่งได้น่ะเป็นจั่งใดโอเคบ่
อืม
หลายอย่างอยู่เพิ่นบ่เคยกินบ้านเพิ่น
อืมข้าวอืมอืม
อืม
อืม
เฮ็ดข้าวเหมาก็ยังเข้าเฮ็ดบ่เป็น
เป็นแต่ละภาคเฮ็ดบ่คือกัน
บ้านเจ้าหนึ่งเอาว่าติ
คั่ว อืม
แล้วแต่คนแล้วแต่เฮือน
กลางบอลนี่มันเท่าระวังนะ
แล้วแต่เฮือนได้เฮือนไผเฮือนมันมักง่าย เฮือนข้อยก็ยังเฮ็ดบ่เป็นหลังจากบ้านคนนี้นะก็ เขาเฮ็ดบ่เป็น ข้อยอยากข้าวเหมาเนี่ยข้อยยังออกไปเกี่ยวสามมัดน่ะ
ปลานิลยังใหม่อยู่เลยเพราะซีนมันขาว
ไปเกี่ยวสามมัด สามารถกับเดือกินนะ ยังไม่ได้ ไปเกี่ยวเอาของงานมาเฮ็ด ให้บ่เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้สนนะ บ่เฮ็ดบ่ได้ยาก มันน่ะขูดจดๆๆๆแล้วก็ ไปใส่น้ำแล้วก็คั่ว คลุกกับอยู่นำเรือน ให้ข่อยเว้าลงเว้าประกาศออกไปเนี่ย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
พอยากแล้วมาตำมาเบิด <laughs> ให้ข่อยบอกนะ มาเบิดได้เหรอ
ไปประมาณบ่ได้กินมันบ่
ไปมาบ่ได้กินได้นางเบิ่งได้ <laughs> ต่างได้ข่อยได้
ป้าเรานั่งเบิ่งเราสิหัวมึงเว้าเลย
ตามนะโลด เบิ่งโลดถามเบิ่งโลดป้าจองกับบ่แม่น แนวใดคันว่าข่อยบ่บอกว่ามาเฮ็ดบ่มาเฮ็ดเด้บ่ได้กินได้บ่ได้กินอีหลีนี่แหละ เป็นแนวนั้นได้เด้อ น้องน้อยๆข่อยบ่กินนี่นะน้อยๆข่อยไปในเมืองมามาแต่มาแต่ในเมือง ขนมหอยไว้ข่อยยังนอนบ่ตื่น นั่งเฝ้าอยู่ห่ะน้องข่อยนี่น่ะสองคนนี่น่ะ
อืม
นั่งอยู่น่ะเดียวดาเดียวดาอยู่ในกกเสาน่ะเสากลางเฮือนน่ะ ข่อยก็หอยใส่ตะปูกลางเฮือนน่ะ ตามแม่น้องข่อยอีแก้วปีนี่นะ
อืม
บ่ไปไสไปเด่นก็บ่ไปเด่นย้านบ่ได้กินขนม ข่อยบ่นอน ตื่นพุ่นละจังได้กินน้องน่ะน้อยๆได้บ่ได้แอบอีก สองสาม ปี บ่ได้แอบได้ ถามโลดถามอีแก้วถาม อีแก้วก็ถามมันโตมา มันจะบ่เชื่อ แท้ๆได้ข่อยน่ะ
ปลานิลนี่กินตัวใหม่ๆแซ่บที่มันหวานเนาะ
บ่เป็นบ่แม่นข่อยสั่งน้องบ่ข่อยสั่งไผข่อยลูกน้องเอื้อยน้องข่อยเป็นระเบียบ ข่อยบ่ให้ซี้ซั้ว เป็นระบบระเบียบในเรือน
เมืองกลางบอลน่ะ
อืม มีกลาง
น้อยบอกอยู่มันระวังอย่าหุบใส่หุบใส่
โอ้ ก็ค่อยกินนะเนาะก็อย่าเห็นเขาออกสันตัวเพราะมันสิยำกลืนโลด แต่คนนี้มาโอ้ยเขาเต้นโด่งๆพุ่นตัว
มันเอากลางสันมันออกก่อน
กินปลาใส่มือน้อยหนึ่งพี่น้อง พอย่านก้าง ย่านกลางคาคอ ปลาแห้งปลาตัวน้อย เนาะ ใช้มือใจมันกลาง
อืมเบิ่ง ใส่กลางออกให้กัน
ผัวนี่แห้งคักแห้งใจออกยันคาคอเมีย ลองดูนะ เอาแต่ฉีดแม่เมียจุกุ
เบิ่งนี่นี่
เบิ่งน้องปลาไว้ไปยำมันยำไม่ค่อย พี่น้องนี่บ่
อ้าวเบิ่งให้ระวัง
เป็นยอมเป็นยอมผัวผัวเอากะงอกเลย ยัน เขียวเมียห่าง ยันหยับกลางเขาคอ กระหน่อยกับบุกิโลปะนาน แต่ละหอกอย่างหนึ่งกลาง
อืม ต้องมีเบิ่งนำไว้
กินดูนะพอละ กินปลาในกลางใจดูละ
อืม
แซ่บบ่เลย
อืม
น่ะ อิ่มนะ
อืม
เจียวกระแซ่บเนาะ
อืม
เจียวกระแซ่บแซ่บอิ่มนะฮะ กินจะบ่อิ่ม เดี๋ยวก็ไปกิน
อืมคือกัน
เดี๋ยวก็ไปกินอื่นเช้า ไปการอีกไปเจ้าพี่น้องอื่นเช้าก็ไปการอีก นั่งมือหนึ่ง มากินมื้อเช้าก็ได้ก็กินบ่เบิด อิ่มนะ เพราะว่ามากก็กินนั่นกินนี่แน่นะจ๊ะ อิ่มแซ่บไปดีนะต้มปลา เนาะ
อืมแซ่บ
ซื้อมาไว้ต้มอีก ปลากดคันปลากดหน้าก็แซ่บได้จ้ะ แต่ปลากดอันนี้มันบ่อยากแซ่บจังไดบุจะว่าบ่
ปรากฏบ้านเฮามันแซ่บอยู่เนาะ
ปลากดอยู่นี่มันแซ่บมันบ่แซ่บคือปลากดในหน้าหั่นนะ
ปรากฏอันนี้บ่แม่นปรากฏธรรมชาติปรากฏเขาเลี้ยง
นั่นจังว่า
มาปล่อยใส่
อันนั้นแต่กดธรรมชาติเรือปลาดุกธรรมชาติมาต้มใส่กับบักบวบกับ จักซี่นะผักขะแยงนี่โอ้ยสุดยอด ผักอันตะดิ่ง ทุกคนมักต้ม ยอดโคนบากโคนอ่อน เอามาต้ม ต้มแล้วก็กินทั้งมันโคนอ่อนกินทั้งใบมันน่ะนะ แซ่บ กบก็คือกัน กบตัวใหญ่ๆนี่ค่ะ มาต้มต้มส้มใส่ใบบักฮูนใส่มะฮูนอ่อน หรือว่าใส่ใบสมกบว้าต้มแล้วก็บักบัวบักน้อยใส่ สุดยอดดีนะฮะนะกิน เออเขาติดที่บ้านนั้นมักคือไหนละต้ม
อ้าวว่าสิกินน้อยเดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง
มันแสบก็ได้กินได้ปะติโอ้ยหลังมือก็
แซ่บก็เลยกินเอากินเอา
อืมคุณมามันบ่แสบบ่เคยได้ต้มให้กินจักเทื่อเลยเป็นครั้งแรกที่ต้ม
ลองมึงเด้อพ่อแม่พี่น้องต้มปลานิลใส่หมึกใส่หมึกบวบอืมตัว
เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินจักเทื่อสุกแล้วบ่อันจะทั่วปลานี่
ปลาแล้วเสร็จแล้ว
ปิ่งปลาเนี่ยแหละปลาไผ่รับได้เลยอีบ่เฮ้ย
ได้เจียไข่นี่ก่อน
มาสิไข่ให้
มันหมื่นเลยมันตึกน้ำเนี่ยมันหมื่น
มันปลา
อืม
สิบหก
เอาเด้อ
กินข้าวก็บอกกันตัวเจ้าเจ้าว่าแต่อดีตเรื่องอดีตผ่านมา อดีตเบื้องดัง
เอาอ่าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม
เอื้อมไหมครับ
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกโทนาเนาะให้อยู่ดีมีแห้งเป็นสุขุสุขคนร่ำรวยเงินทองเนาะอ่าบ๊ายบาย
See you.